สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ control ที่สำคัญที่ใช้ใน Delphi นะครับเกี่ยวกับความสะดวกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปราบนะครับสร้าง Blank Application ที่เป็น Multi Device Application ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมเซต Windows State นะเป็น Maximize นิดนึงนะครับ อ่า คราวนี้ลองรันดูนะครับ ก็จะได้เต็มจอนะครับ อ่า ฟอร์มของเราก็จะเป็นฟอร์มที่เต็มจอเพราะว่าเป็น Maximize นั่นเองนะครับ นี่นะครับเต็มจอเลยนะครับ ปิดลงไป คราวนี้ สิ่งที่จะพูดวันนี้คือ Layout นะครับ Layout ของ ใน Delphi เนี่ยจะทำให้สะดวกในการที่จะวาง Control ให้ Delphi จัดให้นะครับว่าควรจะอยู่ตรงไหนซ้ายขวาเราไม่ต้องไปขยับทีละนิดทีละนิดตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จัก property ที่มีทุกตัวนะของ Control นะครับ ก็คือเรื่องของ Align นะครับ ผมวาง button ลงไปนะครับ Control จุดนะครับ Control dot นะครับ T button enter นะครับนี่มานะครับ ก็คราวนี้ผมอยากให้ไปอยู่ข้างบนนะครับ เราก็มาที่ property Align นะครับ ก็มี Align top นะครับปั๊บก็จะไปอยู่ข้างบนเลยครับ อันนี้เราสามารถที่จะ จัดแค่ความสูงได้อย่างเดียวความกว้าง Delphi จัดให้นะครับ Delphi จัดให้ แล้วเราลองรันดูนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ไม่ว่าจะเราจะ Windows นะครับ ฟอร์มของเรามีขนาดไหนนะครับ ปุ่มนี้จะย่อหรือขยายตามนะครับ นี่ถ้าเรายืดออกมายืดฟอร์ม นะ เขาก็จะยืดตามนะครับ ในขณะที่ในระดับแกน x ก็จะไม่มีผล นะครับ อันนี้คือนอกจากตัว button แล้วยังมีทุกตัวนะครับที่เป็นลักษณะ นี้นะครับ ก็คือเซตคุณสมบัติ Align ซึ่งมีหลายแบบนะครับ นี่มีหลายแบบเลยนะครับ ก็ลองไปดูครับว่าแต่ละแบบต่างกันยังไงนะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็มีแค่ ห้า ตัวนะครับ Align Top Align Bottom นะครับ Align Left Align Right แล้วก็ Align Client นะครับ อืม เอาละครับนี่เรา ดูที่ Align นะครับนี่นะครับมีมีหลายตัวนะครับ คราวนี้ตัวที่สำคัญที่ผมชอบใช้ก่อนที่จะวาง Control ลงไป ก็เป็น Container หรือภาชนะใส่ใส่ใส่สิ่งต่างๆ ก่อนที่จะ Align นะครับ ผมขออนุญาตอ่าอ่าเลือกตรงนี้นะครับ หรือ Control จุดนะครับ T panel นี่ผมมักจะใส่อันนี้ลงไป นะครับ แล้วค่อย Align แล้วก็ใส่อ่าเป็นอันนี้เป็นภาชนะนะครับ ที่จะใส่ Control ข้างในนะครับ ผมเอานะการใส่ก็มีสองอย่างก็คือ Copy มาใส่หรือนี่ครับเลื่อนมาใส่เลยนะครับ ด้านด้านซ้ายมือ ปั๊บมาใส่นี่นะครับ ก็ทำได้แบบนี้นะครับ แล้วค่อย Align สิ่งนี้นะครับอ่าผมเปลี่ยน Align นี้เป็น Align none กันนะครับ ของของ control ตัวนี้ครับ เป็น Align none ก็คือไม่ต้อง Align นั่นเองนะครับ นี่แล้วก็เราก็จะ resize เข้าได้นะครับ ปรับขนาดได้แล้วก็ตัว panel หรือ container ตัวนี้ผมให้ Align เป็น Align top ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่คราวนี้ตัวปุ่มนี้นะครับก็จะสามารถ ปรับขนาดได้แล้ว แล้วก็อยู่บนสุดตลอดเหมือนเดิมนะครับ ปรับขนาดได้ตามเราต้องการนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น Align left ดูครับ นี่นะครับ Align none ก่อนนะครับ Align none เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะงงนะครับ นี่แล้วก็พอ Align none แล้วเราก็จะ resize ได้ปั๊บเห็นไหมฮะ resize ได้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็น Align Align left นี่จะมาอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราดึงมาอ่าจะวิ่งกลับวิ่งกลับนะครับ ไม่ไปไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ นะ อ่าในขณะเดียวกันถ้า Align right ก็เปลี่ยนเป็น Align ตรงนี้นะครับเป็น right right แปลว่าขวานะครับ อ่าไปอยู่ขวาแล้วดึงดึงกลับยังไงก็ไม่กลับนะครับ อ่าคราวนี้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่า client นะครับ client คือพื้นที่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะ ถ้าเราไม่ใส่ ผมเอา T panel มาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอยากให้เต็มจอโดยปกติถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้คุณสมบัติ Align นะครับ เราต้องมาค่อยๆลาก อ่ะเต็มหรือยัง เต็มหรือยังอ่ะเต็มแล้วแต่เหลืออยู่นิดนึงตรงนี้นะครับ แต่เราไม่กังวลไม่ต้องกังวลว่าเต็มหรือไม่เต็มตรงนี้ถ้าเราเลือกนะ โดยถ้าเราเซตเองนะครับ ตอน run เอาลอง run ดู เห็นไหมครับ มันกลายเป็นไม่เต็มแล้วครับ <laughs> มาถึงแค่นี้นี่เองนะครับ นะครับอพอย่อปุ๊บอ่ามันถึงจะสวย นะครับ แต่ถ้าเราปรับขนาดปั๊บไม่สวยแล้วนะครับ ไม่สวยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็มาคลิกที่ control ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Align เป็น Client อ่ามาดูครับเอาดู นี่ run ดูปั๊บ ก็จะเต็มเลยครับ เต็มจอนะครับ ที่เหลือนี่เห็นไหมเราปรับขนาดยังไงเขาก็จะจะยืดให้ Align Client นี่ก็คือยืดยืดให้เลยนะครับ ทั้งบนและล่างซ้ายขวานี่ได้หมดเลยนะครับ Align Client คือตรงนี้นะครับ อ่าทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ที่สำคัญก็มีมีห้าตัวนะครับ ที่จะเราจะต้อง Align ที่เหลือให้ลองไปดูนะครับ คราวนี้ อ่าผมขออนุญาตลบออกนะครับ ลบ พีทนะ อ่า อันนี้เอาไว้ก่อนอ่าลบเลยนะครับอ่าคราวนี้นอกจากนั้นยังอันนั้นเราจัดทีละตัว ถ้าเราอยากจัดทีละเยอะนะ ตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ T อะไรครับ ดูดูตรงนี้นะ T อ่า layout นี่ grid layout นะครับ นี่ วางไปปั๊บ นี่ grid layout นี่มีมีข้อดีก็คือ เราวางอะไรลงไปก็ตามจะมีขนาดเท่ากันหมดนะครับแล้วเรียงให้นะครับ ผมวาง T button ลงไปนะ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้ว control จุดนะครับ T button กด enter นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไปจัดอยู่มุมแล้วก็มีขนาดเท่านี้เลย ผมอีกทีหนึ่งอ่าก็อ่ากด กดตัวนี้ครับ control จุด T button ปั๊บเห็นไหมครับ อีกที่ T button เห็นไหมครับ เขาจะเรียงเป็นเอ่อต่อๆกันมาให้เราเลยแล้วเราไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ เขาจะเรียงไปตามที่พอดีนะครับ อ่า อีกทีหนึ่งนะครับ ผมย่อมาแล้วก็จุด T button เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ ก็เป็น grid ไปเรื่อยนะครับเป็นไปเรื่อยแล้วทุกอันทุก control จะมีขนาดเท่ากันหมด แล้วเราแก้ไขไม่ได้ด้วยนะครับ นี่เราแก้ไขขนาดไม่ได้ เพราะมันเป็น grid เป็นตารางตารางให้เราอัตโนมัติ นี่ประโยชน์สำหรับทำเอา control มาทำ grid นะครับ อันนี้ในไฟล์ Monkey มีให้ แต่ถ้าเราอยากแก้ล่ะนะอยากแก้ให้แต่ละปุ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องเท่ากันหมดนะครับ ก็คือมาแก้ตรงนี้ครับ อืม มาแก้ที่ control นะครับอืม Height กับ width นะครับ นี่ height กับ width นะครับอ่าต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนนะโทษที item height นะครับ กับ item width นะครับ ผมแก้เป็น ร้อยห้าสิบ ปั๊บเห็นไหมฮะ height อันนี้อ่าสองร้อย width เห็นไหมครับ เออ ก็แก้ได้แต่ว่าทุกตัวต้องเท่ากัน อันนี้คือตัวอ่า grid layout นะครับ อ้าว ถ้างั้น ถ้าผมอยากให้มันปรับขนาดได้ จะทำยังไง อ่า ไม่เอาตัวนี้นะครับ ลบตัวนี้ทิ้งไป ถ้าอยากปรับขนาดได้ เอาอีกตัวหนึ่งครับ นะครับ อ่า เอา layout เหมือนเดิมนะครับ layout แต่ว่าให้ใช้ตัวนี้ครับ เอา grid panel layout นะครับปั๊บมาวาง อ้าว อันนี้ อันนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่า ว่าเป็นตารางให้เราเลยนะครับ ตอนนี้มี สี่ ช่องนะครับ ก็คือ สอง สอง ช่องด้าน x นะครับ แล้วก็ สอง ช่องด้าน y เป็น สี่ ช่อง ผมคลิกลงไปหนึ่งครั้งแล้วก็ control จุดนะครับ T button enter เห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่ตรงกลางช่องแรกเลยนะครับ ผมคลิกอีกทีหนึ่งอ่า control จุด T button enter เห็นไหมครับก็จะมาอยู่ช่องสองเลย ผมคลิกลงไปอีกทีหนึ่ง control จุด T button enter เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ผม copy นะครับ แล้วก็ paste ลงไป คราวนี้อ่าจะเห็นว่ามาอยู่ตรงกลางของแต่ละ grid เลยนะครับ แต่ถ้าผมอยากให้มันยาวกว่านี้ล่ะ หรือให้มันสูงกว่านี้ก็ทำได้นะครับ อ่า จะดีกว่าเมื่อกี้นะครับ จะดีกว่าเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้อ่าก็จะมีความแตกต่างแล้ว อันนี้ผมลบออกไปนะครับ ผมเอา memo มาใส่ Ctrl จุด T memo เห็นไหมครับ memo แล้วนะครับ ก็จัดให้สวยงาม หรือเราจะ Align ตรงนี้เป็นอะไรครับ Align client นะครับปึ๊บเต็มนี่นะครับเออทำให้เราจัดได้ง่ายขึ้น คราวนี้ โดย default แล้วก็จะมีลักษณะขนาดสองคูณสองแบบนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนล่ะ ให้เป็นอ่าด้าน x นี่สามด้านสูงนี่สองทำไง ก็เอามาตรงนี้ครับ column collection นะครับ column collection ปุ๊บนี่นะครับ เราเพิ่มไปเลย นี่เป็นคอลัมน์ที่สามนะครับ จะเห็นว่า value นะครับ value value นี่จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็หมดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราต้องแก้นะครับ ผมเอาตัวนี้เป็นอ่ายี่สิบห้านะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เอาบอกว่า invalid property นะฮะ ก็ต้องใส่ตรงนี้นะ ยี่สิบห้า enter นะครับ เขาจะเฉลี่ยให้ไหมครับ ถ้าผมอันนี้ <coughs> ยี่สิบ นะครับ enter อ่าเขาจะเฉลี่ยให้ให้ได้ครบร้อยนะครับนะ อันนี้ก็นี่จะเห็นว่ามีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาสาม สามคอลัมน์แต่สองแถวนะครับ นี่เราสามารถปรับได้นะครับ สมมุติว่าผมกลับไปนะครับ เอาแค่สองคอลัมน์เหมือนเดิมก็มาคลิกอะไรครับ ตรงนี้ก่อนแล้วก็นี่นะครับ ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งแล้วก็แต่ว่าอันอันนี้จะเอาใหญ่หน่อย ก็คือเอาที่เจ็ดสิบห้าอ่าแล้วอันนี้เอายี่สิบห้านะครับเขาก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลย ยกเว้นเราทำ runtime นะครับเอาใหม่นะครับยี่สิบอ่า <laughs> ก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปนะครับนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาแบบ absolute ได้นะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด อยู่ผมเอา แปดสิบ นี่ absolute เลยนะครับ absolute ตัวนี้ก็ อ่า เท่าไหร่ก็ว่าไปคือคือจำนวนพิกเซล จำนวน grid นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอ่าเอาใหม่นะไม่สวยนะครับ ไม่สวย อันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมที่ อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เอา ยี่สิบ นะครับ เขาก็จะเฉลี่ยให้นะครับ ไม่ได้ตรงเท่าไหร่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ เขาจะเฉลี่ยให้นะ ต้องป้อนไปเรื่อยนะครับ เอาละครับ นี่ ยี่สิบ แล้วนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ตัว grid panel นะครับ layout ที่เราจะใช้อยู่ เอาเรามาดูตัวอื่นอีกมีไหมครับ พิมพ์คำว่า layout อ่า ก็จะมี flow layout ตรงนี้นะครับ flow layout อ่า ปั๊บ อืม เรามาวางลองลองดูนะครับ แล้วผมก็ อ่า ขยายออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ Ctrl จุด T button enter นะครับ ผม copy เลย copy แล้วคลิกหนึ่งครั้ง P paste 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 อ้าวแสดงขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ flow เนี่ยก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้อัตโนมัตินะครับ นี่เลย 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 อ้าว นะครับ ผม ผมลบออก ลบออกเยอะเกินนะ delete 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 อ่า คราวนี้ถ้าผมต้องการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่โดยไม่ต้องเต็มช่องเนี่ย ก็ทำได้นะครับ โดยการนะครับ มาที่ layout เหมือนเดิมนะครับ layout นะครับ แล้วก็ใช้ break นะครับ layout break นะครับ มาใส่ต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ break เอามาใส่เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ใส่ไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมเพจต่อนะครับ ปึ๊บ อ๋อ โทษที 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 คัดแล้วก็ต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เพจต่อ โอ้ย ไม่ work ไม่ work เอาใหม่ เอาใหม่ delete ก่อนนะครับ delete ก่อนนะ เอาเบรกออกด้วยนะครับ เอาละครับ เอาเบรกมานะครับ เบรก อ่า layout flow break นะครับ แล้วก็มาคลิก ปั๊บนะครับ แล้วก็ เพจลงไป ไปไหน เอาใหม่ เอาใหม่ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ break นี่ต้องเอามาใส่ข้างในตัว layout ตัวนี้ลบทิ้งไปก่อนนะครับ ส่วน layout ตัวนี้มาถึงตรงนี้นะครับ อืม เอาเอาเยอะๆ เอาเยอะๆนะ เอาเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วเราเอา break มาใส่นะครับ break เอา flow นะครับ flow layout break นะครับเอามาใส่ปึ้งนี่ตรงนี้เลย break ตรงนี้นะ ปึ้งนี่นะครับเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็นะใส่นะครับ control จุด T button เห็นไหมครับก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ผมก๊อป copy นะครับ แล้วก็ paste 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 ก็จะเป็นอ่าไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอยากเบรกตรงนี้ก็เอาเบรกมานะครับ เบรกนี่ครับ flow layout break มาใส่นะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ paste อ่า paste ต่อนะครับ Ctrl V อ่าจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้แบบนี้นะครับ ก็คืออ่า TLayout อ่า flow กับ TLayout flow อ่า break นะครับ ก็เป็น flow layout โทษที T flow layout กับ T flow layout break นะครับ break นะครับ มีต่างกันตรงนี้นะครับ นี่คือเป็น layout ที่ใช้ใน Delphi นะครับอ่าก็มีประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับที่ผมใช้บ่อยก็คือใช้ panel นะครับ ใช้ panel แล้วก็ alignment นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ง่ายขึ้นกว่า panel อีกนะครับ ก็จัดให้ว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถให้นะครับเรายังสามารถให้ปุ่มแต่ละปุ่มข้าม grid ด้วยนะครับ ของ grid layout นะครับของ grid แล้วผมลบอันนี้ออกนะครับตรงนี้ออกให้จะได้เห็นชัดนะครับ เอาละครับ เหลือสองปุ่มตรงนี้นะครับอ่าผมก็โดยปกติถ้าเราอ่าถ้าเรายังไม่ได้เซตเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถข้ามมายังเซลล์นี้ได้นะครับอ่าแต่ถ้าเรา set set อย่างนี้ครับ มาที่ Grid Layout นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Designer นะครับ ตัว Column Collection นะครับ แล้วก็เลือก ผมเลือกตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็นะ <coughs> เอาโทษทีครับ โทษที โทษทีที <coughs> มาคลิกที่นี่ครับ Column Collection แล้วก็เลือกตัวที่หนึ่งนะครับ เลือกตัวที่หนึ่งแล้วก็เลือก Property นะครับ Control Collection นะครับ เลือกไม่ใช่ Column Collection Control Collection นะครับ แล้วแต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวเราสามารถให้ Column Span นะครับ ก็คือข้ามไปยังอีกอันหนึ่งได้ อันนี้ผมข้ามไปยังสองถ้าเป็น default เป็นหนึ่งอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสูงสุดได้ได้ขอบเขตเซลล์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถข้ามไปอย่างอื่นได้เต็มที่ได้แค่นี้นะครับ เต็มที่ได้แค่นี้ ถ้าอยากให้ข้ามไปได้ด้วยนะครับ เราก็มาคลิกที่อ่านี่นะครับ Control Collection ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลือก Span นะครับ อันนี้ผม Span Column เป็น สอง เห็นไหมครับ เขาจะข้ามให้นะครับ ข้ามมายังตรงนี้ได้นะครับ เราจัดอย่างนี้ได้นะครับ ความอ่าอ่าความกว้างของเขา ในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับนะตัวนี้ span collection เป็นอ่า span column เป็น สอง อยู่ผมจัดมาเป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมลดขนาดลงมานิดนึงครับ แล้วก็เอาความสูงเยอะขึ้นนะครับ ความสูงเยอะขึ้น เต็มที่ก็คือได้เต็มเซลล์ถูกไหมฮะ ผมจะให้ขยับมาลงมาอีกนะครับ ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ Control Collection ที่ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ แล้วก็ Row Span เป็น สองปั๊บ เห็นไหมครับ จะข้ามมาแล้วก็จัดกึ่งกลางให้ระหว่างสองอันพอดี ถ้าผมเปลี่ยนความสูงครับ เขาก็จะจัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมลบออกไปครับ นี่เองนะครับ <coughs> เป็นเป็น Grid Layout นะครับ Grid Panel Layout นะครับ ที่เออผมเห็นแล้วก็ฟีเจอร์นี้ก็เหมาะที่จะมาช่วยในการจัดดีไซน์ฟอร์มของเรานะครับ ให้ได้ทำงานได้สะดวกและเร็วมากขึ้นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ